สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ตามธรรมเนียมผมจะมาเก็บตกผลงานของทัพช้างศึกชุด U23 ที่ลงประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์อาเซียนกันไปเมื่อช่วงหัวค่ำของวานนี้ กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวเมียนมาและก็ Indonesia หลังเกมในกรุ๊ป A ที่ทีมชาติไทยของเราสามารถถล่มเอาชนะทีมชาติเมียนมาไปได้อย่างขาดลอย 3-0 จากประตูของพชร ชูคิดและก็ยศกรเก็บ 3 คะแนนเต็มในแมตช์แรกได้ตามเป้า ซึ่งหลังจากชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้แฟนชาติคู่แข่งอย่างเมียนมาและก็แฟนชาติคู่ปรับจากซีเกมอย่างชาว Indonesia เขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวเมียนมากันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาบ่นถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า แพ้0-3 มันน่าขายหน้าแต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นก็ได้มองต่างออกไปถึงการแพ้ไทยแบบขาดลอยในครั้งนี้ของทีม U23 ของเมียนมาว่า สำหรับการเจอกับทีมชาติไทยเนี่ย นี่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองถึงการต่อกรกันของทีมชาติไทยและก็ทีมชาติเมียนมาในแมตช์นี้ว่า นี่มาดูเหมือนผู้ใหญ่ที่เตะกับเด็กเลย ที่ชาวเมียนมาคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อกึ่งติดตลกถึงความปราชัยของทีมชาติเมียนมาว่า มันไม่มีใครที่สามารถพาเมียนมาชนะไทยได้อีกแล้วหรือหลังจากการจากไปของพระเจ้าอลองพญา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงผลการแข่งขัน0-3 นี้ต่อไปว่า ทีมเมียนมาเนี่ยไม่สามารถแม้กระทั่งตีไข่แตกจากไทยได้หรือ มันมีแต่ทีมหญิงเท่านั้นที่สามารถทำลายประวัติศาสตร์ได้ในช่วงซีเกม ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ทุกครั้งที่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำสกอร์ได้แม้กระทั่งสักประตูหนึ่งเลยนะ ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมถึงประเด็นนี้ต่อไปด้วยว่า นี่มันปกตินะ เมียนมาแพ้ให้กับไทยจากแดนหน้า ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นหลังผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับทีมฟุตบอลของเมียนมาที่จะเอาชนะไทยได้ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า พวกเขาเคยสามารถเอาชนะไทยได้ในรุ่น U19 นะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงผลงานของทีม U23 ของเมียนมาในแมตช์นี้ว่า เราก็เล่นกันได้ไม่อ่อนแอเลยนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าความผิดพลาดที่ทำให้เราต้องเสียประตู ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองถึงความปราชัยให้กับทัพช้างศึกของทีมชาติเมียนมาในแมตช์นี้ต่อไปด้วยว่า ไทยเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าแดนหน้าของเรามันไม่เฉียบคมและผู้รักษาประตูของเราก็แย่ด้วย ที่มันก็คล้ายกันกับแฟนบอลชาวเมียนมาคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า มันไม่ใช่เพราะว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งหรอกแต่มันเป็นเพราะว่าทีมชาติเมียนมานั้นอ่อนแอ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองไปถึงหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทีมชาติเมียนมาในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถฉวยโอกาสของเราได้มันจึงต้องพ่ายแพ้ ฝั่งเราควรที่จะต้องทำได้ถึง2ประตูในช่วงแรก ที่ก็เป็นมุมมองที่คล้ายคลึงกันกับความคิดเห็นต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ว่า เรามีโอกาสในช่วงต้นเกมจากความผิดพลาดของแนวรับของไทย แต่เรากลับไม่สามารถทำประตูได้ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปในเชิงเปรียบเทียบถึงศักยภาพของทีมฟุตบอลของทั้งสองชาติว่าไทยและเมียนมาในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่พวกเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เริ่มตั้งแต่ลีกในประเทศเลย ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปด้วยว่า ถ้าเราจะสามารถไล่ไทยในช่วงเวลานี้ได้ก็คงจะต้องเป็นเวลาอีก20 ปีถัดไป ส่วนหลังจากนี้จะไปกันที่ความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาว Indonesia กันบ้างครับที่คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังเห็นผลสกอร์ในแมตช์นี้ว่า มอบถ้วยให้กับทีมชาติไทยไปเลยเถอะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการชื่นชมการเล่นของทัพช้างศึกของเราต่อไปด้วยว่า ไทยทุกรุ่นอายุเนี่ยเล่นกันด้วยแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะ ต่อบอลจากเท้าสู่เท้ามีการผ่านบอลและรับบอลที่ดีเลย แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีชาวอินโดคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความห้าวหาญถึงไทยเราว่า ในภายหลังพวกเขาจะต้องโดนเชือดโดยทีมชาติ Indonesia ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาพยากรณ์ว่า รอบชิงชนะเลิศมันจะต้องเป็นทีมชาติ Indonesia เจอกับทีมชาติไทย ซึ่งชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ไทยเนี่ยเป็นทีมเต็งแชมป์เลยเพราะว่าได้เล่นในรังของตัวเอง บางทีพวกเขาจะได้พบกับทีมชาติ Indonesia ในรอบชิงชนะเลิศและโอกาสมันก็จะเป็นแบบ 50-50 แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ไปในมุมมองที่ต่างออกไปว่า มันน่าเสียดายนะที่ทีมชาติ Indonesia อาจที่จะไม่สามารถเข้าไปพบกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งหรอกเพราะว่าทีมชุดนี้ที่นำทัพโดยชินแตยองอาจจะต้องติดอยู่แค่ในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการแสดงมุมมองถึงผลงานของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ว่า ผมได้ดูเกมของทีมชาติไทยนะ รูปเกมนั้นแย่มาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า เกมของไทยนั้นแย่แน่ใจเลยว่า Indonesia จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า นี่มันเพิ่งจะเป็นแมตช์แรกของพวกเขามันยังไม่แน่ว่าทีมชาติ Indonesia ของเราจะสามารถเล่นได้ดีกว่าพวกเขาด้วยหรือเปล่า เราเองก็มีหลายปัญหาที่มันคาดไม่ถึง ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ไทยเนี่ยกำลังอยู่ในโหมดล้างแค้นนะขณะที่ทีมชาติ Indonesia ของเรานั้นกำลังขาดรุ่งริ่งผู้เล่นตัวหลักของเราหลายคนสโมสรไม่ปล่อยตัวมาเดวังก้าก็ได้รับบาดเจ็บแถมยังมีผู้เล่นที่ถูกลงโทษอีก นี่มันจึงเป็นโอกาสที่ชาติเพื่อนบ้านและก็คู่แข่งรายอื่นๆของเราจะสามารถบูลลี่เราได้ในขณะที่แฟนอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงตัดพ้อไปถึงผลงานของกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทัพการูด้าต่อไปได้ว่า โค้ชชินแตยองเนี่ยก็ยังไม่เคยเอาชนะทีมชาติไทยได้เลยนะตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งจากตรงนี้จึงได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แสดงมุมมองว่า ทัพการูด้าเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเลยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทีมอย่างไทย แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า เมื่อเจอไทยเกรงว่าเราจะต้องจิตตกกันอีกครั้งตื่นตระหนกเสียบอลง่ายไม่กล้าเพลสปล่อยให้ไทยได้เล่นต่อบอลสั้นกันอย่างอิสระ คอยดูกันเลย แต่อย่างไรก็ตามแฟนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงในกรณีหากจะต้องเจอกับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยความเชื่อมั่นว่า ด้วยสปิริตในการต่อสู้ที่สูง ทีมชาติ Indonesia จะสามารถคว่ำทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลทั้งสองชาติหลังชัยชนะของไทยเหนือทีมชาติเมียนมาที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าขาดตกบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยโปรแกรมในแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยชุด U23 นั้นจะลงสนามในแมตช์ที่ 2 พบกับทีมชาติ Brunei ที่แพ้ทีมชาติกัมพูชามา0-5 โดยจะแข่งขันกันที่ระยองสเตเดียมในวันที่ 19 สิงหาคมในเวลา 20 นาฬิกาตรง ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามชมเกมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport 2 เช่นเคยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ